Garmin Fenix 7X นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือเชื่อมต่อสายชาร์จเครื่องติดนะครับ แต่ว่าถอดสายชาร์จเครื่องดับทันทีนะครับ กดเปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ก็ไม่ติดนะครับนี่นะฮะก็เดี๋ยวทำการเปิดทดลองซ่อมเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ก็จะกลับมา เปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ถ้าหากลูกค้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%นะครับ ตรงนี้ เชื่อมต่อสายชาร์จก็เครื่องก็ติดนะครับ ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็อยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ แต่ด้วยประสบการณ์ของทางร้านร็อคลีไบค์ก็ส่วนมากซ่อมได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการเปิดทดลองซ่อมนะครับ ก็อันนี้ลูกค้ามาส่งเองที่ร้านนะครับ นี่นะฮะกำลังบูต เข้าไปที่ หน้าโหมดนาฬิกาปกตินะครับ แต่พอถอดสายชาร์จนี่นะฮะ ดับทันทีนะครับนี่นะฮะ ก็โดยปกติแบตเตอรี่ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ